ระยะทาง
เออตาม
มาไกลก่อนกันเจ้า
อ่า
สวรรณเขตนี่ห้าร้อยโลได้จัน
อืม
เออ
อ่าห้าร้อยโล
หมายจังเทพนรสิงห์แห่งม้าไก่สิบ่ได้บักห้าหกสิบล้าน
อ อก
มาแล้ว
โอ้ยพี่น้องจ้าพี่น้องจ้ามาดูเรือเที่ยวนี้เขาบอกว่าปล่อยเรือประเภทจากสปปลาวมาทั้งสองลำในนามของเรือไก่ทองร่องน้ำแดงเปิดสิงกับเรือเทพพรชัยเทพพรชัยก็บอกว่าเรือสวรรค์เขตกับเรือพี่น้องบริคำไซสองเรือของสองลำเขาบอกว่าเปิดผายแรงแซงขึ้นมาเปิดผายแรงแซงขึ้นมาต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างแซงแยกกันออกมาแล้วเว้ย
เอาแล้วว่าดูสิว่าเหลือสองแขวงมาเจอกันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงในน้ำเรือดีไก่ทองไก่ทองเดินทางมาจากนู่นแหละครับแข็งบุรีกับไสตาคนฝั่งนี้ต้องคนต้องสับกับเรือดีเทพพรใส่จากแขวงสวรรค์เขตสปปลาวด้วยกันนะกู้ปีปีมาแล้วจ้า
ปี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 มาแล้วไม่รู้แล้วราวตะกูร่องน้ำแดงก็สปปลาวร่องน้ำน้ำเงินก็สปปลาวขณะนี้เดินทางมาไกลคนละสิบหกล้านคนละสิบหกล้านสามสิบสามล้านขณะนี้ไกลทองไกลทองเริ่มรู้ตัวว่าลองเริ่มหมดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มอัดเริ่มเคาะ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 ขึ้นมาว่าจะทันหรือไม่ทันขณะนี้ร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเทพพรใสไม่ไหวแล้วเว้ยใส่เกียร์หนึ่งดึงเกียร์สองประคองรถเกียร์สามติดตามเกียร์สี่ไม่ไหวชะล่าใจไม่ได้ใส่เกียร์บีหนีแล้วเว้ย
หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายจะเข้าเส้นชัยตอนนี้ไก่ทองกำลังจะแซงไก่ทองกำลังตีเหียงแซงหนีออกมาส่วนอีกลำหนึ่งเทพพรชัยตอนนี้นำมาหน่อยๆนำมาหน่อยๆต้องเบิ่งกันว่าห้าสิบเมตรสุดท้ายไผ่สิเป็นไผ่ตอนนี้หัวเพียงหัวไผ่สิเข้าหุ่นกันอาจารย์เอ้ย
อ้าวไผ่สิเป็นไผ่ตอนนี้สู้ซี่สู้ซี่หัวเหือยังสอกันอยู่ไก่ท้องห้องน้ำแดงไก่ท้องห้องน้ำแดงเทพพรใส่ห้องน้ำเงินเปิดผายบดผายเบียดผายเสียดผายสีไก่ท้อง
พรชัย
ไก่ท้อง
พรชัย
ไก่ท้อง
พรชัย
ก่อนไทย
ไผ่ทอง
ไก่ท้อง
พรชัย
ไก่ท้อง
พรชัย
และแล้วเหือทั้งสองลำ
พวด
เข้าเส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
โอ้สู้ซี่สู้ซี่นะครับ
โอ้
นี่แหละครับ <laughs> เป็นเรือจากฝั่งเดียวกัน แต่ก็ศักดิ์ศรีค้ำคอครับ ยอมกันไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวประกาศผลยังไม่ได้ เดี๋ยวขอดูภาพนิดนึง
จ้าแม่หัวใจเต้นตูมตามเลยครับ ดูที่ว่าตลาดหุ้นจะปั่นป่วนหรือเปล่า ครับก็รออีกสักประเดี๋ยวเนาะเพราะว่าตอนนี้ผู้จัดการเรือแล้วก็ประธานการตัดสินกำลังกอวิดีโอรอบที่ ห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ รอแป๊บเดียวครับแม่ ถือว่าถ้าเป็นภาคกลางก็ลิเกเนาะแต่ว่าตอนนี้ตลาดหุ้นเรากำลัง ขึ้นขึ้นลงลงครับ ดูสิว่า ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ
แล้วดูอีกไม่รู้กี่เที่ยว ผลการตัดสินจากกรรมการผู้ทรงเกียรติ ตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้คือเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
รับน้ำเงินครับเทพพรชัยครับ
โอ้
เทพพรชัยจากแขวงสวรรณเขตครับเป็นเรือชนะเที่ยวนี้
เชือดเฉือนกันประมาณสามหนวดจิ้งหรีดจริงๆนะครับ
ครับผม